เขา มีความเป็นนักร้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เคยได้ยินว่าไพเราะจากปากลูกศิษย์นะคะ แต่นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ศิลปินแห่งชาติมนัส ปิติสาร ผู้จรดปากกาแต่งเพลงเสน่หาเมื่อเกือบ หกสิบ ปีที่แล้ว ได้ฟังเวอร์ชั่นภาษาเมียนมาแบบเต็มๆค่ะ ฟังพร้อมไปกับทีมผู้สร้างละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมครูถึงที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับค่ะชาติชายเกตนัทที่ปรึกษาละครและศิลปินศิลปาธรอาจารย์อนันต์นาคคง
มีความเป็น
รวมถึงแตงโม
นัก
เดอะวอยซ์ ค่ะ ที่ร้องคู่กับดาวพระเอกชาวเมียนมา ที่แม้ไม่ได้มาด้วยเพราะอยู่ต่างจังหวัด แต่ก็ฝากความเคารพถึงครูเพลงชาวไทยค่ะ
รู้สึกว่า สงสารเนี่ยสงสารจริงๆมันไม่ใช่ว่าสงสารใจฉันบ้างไม่ใช่เขาสงสาร มัน
ฟังแวบเดียวจับความรู้สึกคนร้องได้ทันทีนะคะ นี่แหละค่ะ จิตวิญญาณความเป็นครูแม้จะวางมือจากการแต่งเพลง แล้วก็เล่นไวโอลินคู่ใจ มีอยู่สองอย่างที่ครูมนัสอยากจะฝากไว้นะคะ คือเรื่องการใช้ภาษาไทย รวมถึงการใช้หัวใจในการร้องค่ะ เลยอยากขอบคุณนักร้องรุ่นใหม่นะคะ ที่ทำให้ผลงานชิ้นเอกยังไม่หายไปตามเวลา โดยเฉพาะเสน่หาค่ะ ที่ก้าวข้ามไปสู่การเป็นตัวแทนเชื่อมสัมพันธ์สองฝั่งเจ้าพระยาและอิรวดี ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของครูเพลงค่ะ ให้นำเพลงนี้ไปใช้แบบไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ด้วย
ไม่ใช่ไปฝังและอดีตที่มันเคยเจ็บร้าวมา ถ้าเรายังคิดอยู่อย่างนั้น เราก็ยังจมอยู่อย่างนั้นนะ คิดอะไรก็มองหน้ากันแล้วศัตรู ทีนี้คุณมาถามทำนี่ ทำให้เกิดมองกันแล้วเป็นมิตร
เรารู้สึกว่าอาจารย์คงฟังมาหลายเวอร์ชั่นมากๆแล้วอะไรเงี้ย
บอกเขาอยากได้เหลือเกิน
แล้วพอท่านได้มาฟังเวอร์ชั่นเราแล้วท่านรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบเนี่ยเราก็
ถามเรื่องอะไร คือ
ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่า
ที่เนี่ยผลิตบัณฑิตมาเยอะเหลือเกิน
ไม่เสียใจเลยที่แบบเราทุ่มเทกับการแบบทำการบ้านหนักมาก
แต่ไม่เคยมีใครไป ผมมองดูว่า ผู้ที่มีเจตนาดี มาถึงมามามาขอ ว่าจะไปทำละคร ก็พูดคำหนึ่งที่ที่ฝังใจเรา คือมันเราเป็นละคร บริษัทเล็กๆครับ เราไม่มีเงินมีทองมาก ผมผมก็บอกว่าเงินทองไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่ใจ เมื่อคุณมีจิตใจที่จะทำ โอเคเลยถึงยังไงก็ได้ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอะไร เพราะว่าชีวิตเอง เป็นดินแล้วมันก็ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองมาก อยู่อยู่อย่างมีความสุข อยู่ให้เขารักเรา
ตั้งแต่ครูประสบอุบัติเหตุหกล้มจนกระดูกสะโพกแตกเมื่อปีก่อนค่ะ ก็แทบไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน ยังต้องใช้อุปกรณ์ช่วยทรงตัวนะคะ ก็เป็นฝั่งลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแหละค่ะที่คอยแวะมาเยี่ยมช่วยให้ไม่เหงา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูหายไวๆด้วย ซึ่งก็มีบ้างนะคะที่แขกที่แวะเวียนมาหาค่ะ คือผู้ผลิตละครและรายการเพลงที่ขอนำลิขสิทธิ์เพลงครูไปใช้ หนึ่งในนั้นนะคะคือเพลงพิภพมัจจุราชค่ะ ที่จะเตรียมรีเมคเป็นละครนะคะแล้วก็เหมือนทุกครั้งค่ะ ครูมนัสไม่ได้มองเรื่องค่าใช้จ่ายเลย ขอแค่นำเพลงไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นพอค่ะ
เขาอยากให้เขาให้ ครูจะไม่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 ไปคิด คือผู้จะพูดอย่างนี้ว่า คุณจะมีพอจะให้ผมเท่าไหร่ ถ้ามากไปผมจะลด ชีวิตหนึ่ง อย่าให้ทุกสิ่งจบไป ตัวเราจบไปแล้ว เรายังมีผลงานให้กับคน คนได้ฟังได้เรียนรู้ได้ได้ ได้ศึกษาได้ร้องเพลง เรายังไม่ตาย ตายไปแต่ชื่อ แต่งานยังเราอยู่
เรื่องของค่าตอบแทนจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์จะเป็นเรื่องของการแสดงกรรมสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย ท่านคิดว่าคนที่ ตระหนักรู้ในคุณค่าของท่านแล้วก็เอาไปทำงานต่อเนี่ยก็น่าที่จะได้เรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะมีหลายคนนะที่เอาเพลงของครูเนี่ยไปทำประโยชน์ในเรื่องของพาณิชยศิลป์นะครับแต่ครูก็ไม่ได้เรียกร้องกับสิ่งเหล่านั้น ไอ้ผมว่าตรงนี้มันเป็น ด้านที่มันมีศิลปินใจกว้างจำนวนไม่มากนักที่จะเห็นว่า วิถีศิลปะของตัวเองเนี่ยมันจะทำประโยชน์ในมุมกว้างได้มากกว่าเรื่องของการเงินการอะไรต่อมีอะไร
ตอนนี้ครูมนัสอายุ เก้าสิบสี่ ปีแล้วนะคะ คนในครอบครัวก็ช่วยดูแลอาการเจ็บป่วยตามวัยค่ะ ไม่ว่าจะโรคหัวใจรวมถึงต้อกระจก แต่ว่าที่ยังแข็งแรงคือความทรงจำค่ะ แม่นยำมากๆนะคะ ถามถึงเพลงไหนก็เล่าประวัติให้ฟังได้ยาวเป็นวันเลย เช่นเดียวกับสุขภาพใจของนักแต่งเพลงพรสวรรค์ล้นค่ะ ตราบเท่าที่ผลงานเพลงมอบความสุข และยังประโยชน์แก่คนฟังจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ